กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันเป็นคลิปที่สองกับลาวพัฒนาวันนี้วันที่ยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง อากาศฝนลิ่นปล่อยๆเนาะค่ะฝนลินปล่อยๆ อ่ากับบรรยากาศพายุเข้าว่าสั้นเนาะค่ะจะได้เป็นน้ำเป็นตอนมาเนาะค่ะพี่น้อง อ่าบ่ทันได้หว่านปุ๋ยเข้าจักเทียอยู่ค่ะปีนี้เนาะทางถ่วมกระถ่วมจนว่าบ่เหลือหยังเนาะค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่น้องเด้อค่ะขอให้ผ่านพ้นไปเร็วๆเนาะค่ะ บ่มีผู้อยากพอเนาะพี่น้องขอแสดงความอ่า เสียใจนำเนาะค่ะกับหลายหม่องหลายบอน ขอเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนำเด้อค่ะ ขอให้ได้โชคได้ลาภเข้าไปอ่าซอยเหลือแก้ไขเนาะค่ะผู้ที่มักแนวทางนี้ ผู้บ่มักก็ให้มีแนวอ่าให้ดีขึ้นไกสถานการณ์ดีขึ้นเนาะค่ะ อ่าพอพอกัลยาณมิตรดีๆที่เขาไปซอยเหลือเนาะค่ะขอให้ผ่านพ้นโดยเร็วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ เออเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่า อยากหลายอันหลายแนวเนาะค่ะชีวิตมนุษย์จังสี่ล่ะค่ะ พบพอกันผู้ละอันละอย่างละแนวไปเด้อพี่น้อง นะคะ ค่ะแนวทางแรกเฮาจะลงเป็นหลักสิบบน เนาะค่ะ หลักสิบบนงวดที่แล้ว มีสูตรเดินบ่นะคะ เดี๋ยวเด้อแอดแยกประเภทงานแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ หลักสิบบน มื้อนี้แอดจะเข้าร้านหนังสือให้ได้เนาะค่ะเพราะว่า มันสาหัสแล้วกับสมุดเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ หลักสิบบนงวดที่แล้ว มีสูตรเข่าบ่พี่น้อง นะคะเดี๋ยวแอดเอาใบแนวทางเก่ามาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ หลักสิบบนงวดที่แล้วเนาะค่ะ เข้าอยู่ที่สูตรสี่หกเจ็ดเนาะค่ะ สี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ด นะคะ อ๋อ เป็นสูตรเก่าเนาะค่ะ อ่า ของเฮามีมาลงให้ เฮาเอาเป็นสูตร สี่หกเจ็ดงวดที่แล้วก็ยังได้สูตรเดิมอยู่ที่สี่หกเจ็ดบ่ ไหนเด้อพี่น้องเบิ่งหลักฐานก่อนเนาะค่ะ สิบล่าง สิบบนเนาะค่ะ สี่เจ็ดหกงวดนี้แม่นค่ะพี่น้องนะคะ งวดที่แล้วงวดนี้จะได้สี่เจ็ดหกนะคะงวดที่แล้วได้สี่หกเจ็ดงวด ของเก่าเนาะค่ะสูตรเดียวที่เดินงวดที่แล้ว นอกนั้นรุดเมดเนาะค่ะ วันนี้เอามาแทน ได้สี่หกเจ็ดที่สูตรที่เดินงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้เขาขัดมาลงสามสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขัดมาลงสามสูตรหกสองสามสี่ แปดสองสามศูนย์เนาะค่ะแปดสองสามศูนย์ที่หลักสิบบนเนาะค่ะ หลักสิบบนหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนงวดที่แล้ว นะคะ งวดที่แล้วสูตรที่เข้าก็คือ สี่ห้าหก เก้าเนาะค่ะ สี่ห้าหกเก้า น่าจะอยู่อีกเล่มหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันแนวทางมันหลายมันบ่สะดวกเปิดบันไดพี่น้องนะคะมันจะเฮ็ดให้ อ่าสับสนจักหน่อยนึงเนาะค่ะ สี่ห้าหกเก้า แนวทางมันหลายมันก็เลยดู อ่า บ่สะดวกเปิดปานใดเอ้า เนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ต้องเปิดนะคะเฮาคัดหาแนวทางที่มันเดินมาลงให้พี่น้องอยู่แล้วล่ะเนาะค่ะ อ่านะคะ สำหรับงวดนี้ เนาะค่ะ แอดก็เลยคัดมาร่วมไว้อยู่ในเล่มเดียวกันว่าจะได้เห็นแนวทางว่างง่ายๆเนาะค่ะ หน่วยบน แปดหนึ่งสามห้า เอาออกมาแต่หลักหน่วยพี่น้องอันนั้นสิมันสิอยู่เล่มเก่า หลักหน่วยบนสูตรนี้ ยังเดินอยู่เนาะค่ะ นะคะพี่น้องก็แคปเอาโหลดสูตรนี้นะคะพอแอดบ่ได้ลงให้เนาะแปดหนึ่งสามห้า แปดหนึ่งสามห้าคือสูตรนี้นะคะ แล้วก็แปดสองสามห้า สูตรหลักสิบอยู่อีกเล่มหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือแปดสองสามห้าที่หน่วยบนแคปเอาโหลดค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็หน่วยบนสูตรนี้นะคะที่หนึ่งหก แปดนะคะ หนึ่งหกแปด ที่นี่นะคะพี่น้องค่ะ แนวทางเขามันหลายเล่มเนาะค่ะหลายแอดกับเปิด เปิดบ่สะดวกในการเปิดนะคะ มันอยู่หลายเล่ม เตรียมไว้อยู่ค่ะแต่ว่าหนาปึกใหญ่เนาะค่ะบ่ได้อ่านั่นไว้เนาะค่ะพี่น้องเอาแนวค้ำไว้เนาะ นะคะมันหลายแนวทางแอดเฮ็ดอยู่นี่มันมันจากน้อยจากไทย จากลาวเนาะค่ะจากขายของพี่น้องเนาะค่ะ อ่า หลักหน่วยหนึ่งหกแปด แปดสองสามห้า แปดหนึ่งสามห้าหลักหน่วยชนกันที่แปด เด่นที่แปด ส่วนหลักสิบสามสี่สองสามสี่อ่ะพี่น้องแต่ว่าแอดขอฟันไปอยู่ที่เลขหกเพราะว่า อาอยู่ในเหล่มมันชนหกหลายกว่า เลขสองเนาะค่ะพี่น้องมักก็เอาได้ที่เลขสองหลักสิบเนาะค่ะ ที่นี่เนาะค่ะแอดจับซื่อๆเนาะค่ะจับพี่น้องมักก็ยังจัดคัดกับพานโหลดเนาะค่ะ แอดก็เลยจับบนไว้ สี่แปดสี่สามสี่ห้าสามแปดสามสามสามห้าหกแปดหกสามหกห้า ถามว่าเม็ดเดียว แอดมักที่ตัวใดเนาะค่ะ เอาสองเม็ดซะแอดมักอยู่สองเม็ดนี่เนาะค่ะ สามแปดกับสี่แปดเท่านั้นเนาะค่ะเพื่อการ save เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อการ save ที่นี่หลักร้อยนะคะหลักร้อยแอดเอาศูนย์ใส่ นะคะ ศูนย์สี่แปดกับศูนย์สามแปดอาจจะออกตัวที่แอดบ่ได้ว่องอาจจะออกตัวที่แอดบ่ได้มักก็ได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องแคปไว้ถ้าเบิ้งซื่อๆก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแคปเอาพี่น้องค่ะ แคปไว้ถ้าเบิ้งว่าสูตรเฮานี่มันเดินบ่เนาะค่ะ สูตรเดินบ่ ที่สิบหน่วยบนค่ะแอดจะขออนุญาตเอาใบนี้ออกนะคะ ไปดูสิบหน่วยล่างเนาะค่ะ สิบหน่วยล่างงวดนี้เนาะค่ะ สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่างเบิ่งเบิ่งสถิติเก่าก่อนค่ะ สิบหน่วยบนเฮาไปแล้วเนาะค่ะ สิบหน่วยล่างงวดที่แล้ว ชนกันที่เลขเก้าที่หลักสิบ มาที่เก้า แอดจับไว้สามคูเก้าแปดเก้าสามเก้าสี่ นะคะ มาที่เก้าแปด เนาะค่ะ งวดนี้ไปดูว่าเฮาจับสูตรใดจังใดสูตรเก่าบ่นะคะ สูตรเก่าของหลักสิบงวดที่แล้วบ่นะคะ นะคะ หลักสิบล่างงวดที่แล้ว นะคะ สูตรนี้เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด นะคะเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดแอดเขียนผิดแอดแก้ไขไว้นะคะก็คือสูตรนี้งวดนี้ได้หกเจ็ดแปดสี่ห้า หกเจ็ดแปดสี่ห้าคือสูตรข้างล่างนี้หกเจ็ดแปดสี่ห้า สิบล่างสูตรนี้งวดที่แล้วได้ห้าหกเก้า ก็คือสูตรที่สองห้าหกเก้านะคะ วันนี้ได้หกเจ็ดศูนย์ ก็คือสูตรที่สอง หกเจ็ดศูนย์ที่หลักสิบล่างนะคะ หกเจ็ดศูนย์ที่หลักสิบล่าง นะคะ ไปดูสูตรที่สามที่ชนแล้วมางวดที่แล้วได้ แปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์สองอ่านบ่ทันหมด แปดเก้าศูนย์สองคือสูตรที่สาม งวดนี้ทำแล้วได้ห้าหกเจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ดเก้าแอดเขียนไว้เป็นอยู่แถวบนห้าหกเจ็ดเก้า หลักสิบล่างสามตัวอ่าสามสูตรที่ชนเก้างวดที่แล้ว เอาสามสูตรเดิมค่ะพี่น้องที่หลักสิบล่าง สามสูตรเก่าบ่มีสูตรเข้ามาเพิ่มบ่ได้แก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะคะ งวดที่แล้วชนเก้าที่หลักสิบล่างมาที่เก้าเน้นๆจับคู่ไว้ที่เก้าแปดนะคะ งวดนี้ก็ใช้สูตรเดิม นะคะ ใช้สูตรเดิมหลักสิบ อ่าหลักสิบล่างสามสูตรที่ชนกันแล้วมางวดที่แล้ว งวดนี้ก็ชนกันอีก ชนหก หกมีสามตัว เจ็ดก็มีสามตัว นะคะ หลักสิบล่าง นะคะเฮาเรียกจับทางนี้บัดนี้เฮาจับออกมา หกเจ็ดห้าที่หลักสิบล่างพี่น้องว่าเป็นตามาบ่ ชนหกสามสูตร ชนเจ็ดสามสูตรที่หลักสิบล่าง เลขห้าเอาเป็นตัวกันเพราะว่ามีอยู่สองตัวนะคะ มีอยู่สองตัวสูตรบนแล้วก็สูตรล่าง นะคะที่นี่นะคะหลักหน่วยล่างเรามาดูหลักหน่วยล่างกันค่ะ นะคะ ที่หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วมีสูตรเข้าบ่พี่น้องหลักหน่วยล่าง เข้าอยู่สองสูตรที่หลักหน่วยล่าง สูตรสามสี่เจ็ดแปด เก้าหนึ่งสี่แปดไปดูกันค่ะว่าหลักหน่วยล่างงวดนี้ สูตรที่เดินงวดที่แล้วคือสูตรอะไรเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะไปเบิ้งสูตรที่เข้า นี่ค่ะแอดติ๊กไว้อยู่นะคะเพราะว่าแอดคัดออกมาให้มันได้เบิ้งง่ายๆหน่วยล่างสูตรที่เข้างวดที่แล้ว นะคะ งวดที่แล้วได้เก้าหนึ่งสี่แปด คือสูตรที่สองของหลักหน่วยเก้าหนึ่งสี่แปดนะคะ งวดนี้ได้หนึ่งสามหกศูนย์ หนึ่งสามหกศูนย์คือสูตรล่าง สูตรที่เดินงวดที่แล้วเนาะค่ะ ยกไปยกมาพี่น้องอย่าวิ่นได้แอดเริ่มวิ่นแล้วนะคะ อ่าหนึ่งหกหนึ่งสามหกศูนย์คือสูตรที่เดินงวดที่แล้วเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สองของหลักหน่วย งวดที่แล้ว ได้ สามสี่เจ็ดแปดถ้าพ่ยกกับพี่น้องกับพ่เห็นน้ำแอดเนาะค่ะ นะคะ งวดที่แล้วได้สามสี่เจ็ดแปดเข้าที่เลขแปดงวดนี้ได้หนึ่งสองห้าหก หนึ่งสองห้าหกคือสูตรที่สองที่สูตรที่ชนกันเนาะค่ะ งวดที่แล้วสูตรหนึ่งสองห้าหกกับหนึ่งสามห้าหกชนกันที่เลขแปดมาที่เลขแปดเด้อค่ะ สูตรที่สามของหลักหน่วยวันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เอาเข้ามาเสริมเนาะค่ะเพราะว่าสูตรที่เอาลงน้ำกันนั่นรุดเนาะค่ะพี่น้องรุดซะงั้นเนาะค่ะ หลุดไปแล้วที่นี่นะคะ แอดก็เลยเอาสูตรใหม่เข้ามาเสริมให้พี่น้องเนาะค่ะ คือสูตรหลักหน่วยล่างคือสูตรนี้ งวดที่แล้วก็เข้าที่เลขแปดนะคะแต่ไม่ได้ถูกคัดมาลงเนาะค่ะ เข้าที่เลขแปด งวดนี้ได้เก้าศูนย์สี่แปดไม่ชนนะคะ เก้าศูนย์สี่แปดคือสูตรหน่วยล่างนี้นะคะ สูตรหน่วยล่างนี้ นะคะ แล้วที่นี่นะคะหลักสิบ หลักสิบล่างของเฮาชนกันที่เลขหกกับเลขเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ หลักสิบล่างชนกันที่เลขหกกับเลขเจ็ด ลองห้า หลักหน่วยล่างชนบ่พี่น้องชนที่ศูนย์กับหกแล้วก็หนึ่ง สูตรอ่าสามสูตรชนหนึ่งอยู่สองตัวชนหกสองตัวแล้วก็ศูนย์สองตัวเนาะค่ะ แอดก็เลยแยกออกมาจับคู่ไว้ซื่อๆพี่น้องมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะ เน้นที่หลักสิบเน้นที่หกกับเจ็ดเนาะค่ะลองห้า ก็จะจับคู่ออกมาก็จะได้อ่าจับประกบดึงยาวเลยหกศูนย์หกหนึ่งหกหก เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหกเนาะค่ะพี่น้องนั่นค่ะ ที่หลักสิบหลักหน่วยถามว่า แอดมักเลขหยังเนาะค่ะงวดที่แล้วแอดว่างไว้สามคู่กับเข่าที่เก้าแปดเนาะ ที่ล่างเนาะค่ะ ที่สิบหน่วยล่าง คันถามว่ามัก แอดกับมัก แอดบ่แอดมักบ่มากก็มีเด้อพี่น้อง นะคะ เจ็ด ศูนย์ นะคะ แล้วก็ นะคะงามพี่น้องหกกับเจ็ดมือนี่จับหลายกับว่าได้ มันจะบานปลายเนาะค่ะแอดจับไว้ซ้ำนั่นเนาะค่ะฟันไว้ซ้ำนั่นที่ล่าง ส่วนหลักร้อย นะคะ หลักร้อยนี่แอด อ่าสูตรนี่พี่น้องเข่าแปดงวดยังบ่หลุดนะคะ แอดเบิงอยู่ในเหล่มไว้ซื่อๆอ่าบ่คัดออกมาจากมือนะคะได้แต่เว้าให้พี่น้องฟังเคยเอาให้เบิงอยู่นะคะ คือสูตรนี้ สูตรหลักร้อย ก็คือหลักหน่วย แอดถึงไปเน้นเจ็ดหกอ่าเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์เนาะค่ะกระเทียสูตรเฮาเดินต่อ หลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างนั่นแหละเนาะค่ะ หลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่าง แอดก็เลยไปเน้นเอาที่ เจ็ดศูนย์กับหกศูนย์เนาะค่ะเจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์ก็มีสิทธิ์มาได้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง นะคะเจ็ดศูนย์หกศูนย์แอดมักบ่มากก็มีเด้อพี่น้องนะคะ หลักร้อยนี่แอดถึงเอา ศูนย์ใส่ เพราะว่าก็คือหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ หลักหน่วยล่าง นี่ค่ะพี่น้องแอดก็เลยจับที่หกศูนย์เจ็ดศูนย์ที่ล่างเนาะค่ะ หลักกะหลักร้อยสูตรศูนย์เจ็ดสองนี่ยังเดินยาวไม่หลุด ศูนย์จะชนหลักหน่วยล่างหลายสูตรนะคะ แอดก็เลย จับมาจังสี่อาจจะมาที่ สามหรือสี่ตัวร่องก็ได้ไม่แน่นะคะแต่แอดมักศูนย์จับเม็ดเดียวว่าจับแอดบ่จับเลขหลายคู่อยู่แล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดเต็มกันเลยค่ะพี่น้องอ๋อชุดติดบนล่างเนาะค่ะ โอ้สิบหกนาทีแล้วบ่ได้พี่น้องเวลามันจะกลายเนาะค่ะเอาเบิ่งอีกคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะหลักร้อย นะคะนี่ชุดหลักร้อยอ่ะเบิ่งเอาสูตรนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันคลิปหน้ากับชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ